สวัสดีค่ะ คุณเมย์กับสบายดีโยคะนะคะ วันนี้คุณเมย์มาแชร์เทคนิค เกี่ยวกับท่าท่าหนึ่งนะคะ ที่พวกเราทำกันอยู่เป็นประจำใน คลาสโยคะนะคะ แต่ว่าหลายๆคนพอทำท่านี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าเป็นท่าที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เวลาครูบอกให้ทำท่านี้ค้างเอาไว้เนี่ยก็ทำค้างไว้ได้ไม่นานเท่าที่ควรนะคะ อยากจะให้เปลี่ยนท่าเร็วๆ เพราะว่าเกิดความรู้สึกที่ค่อนข้างจะไม่โอเคนะคะ ไม่โอเคกับข้อมือและรวมไปถึงหัวไหล่ของเราด้วยนะคะ วันนี้เรามานั่งคุยกันสบายๆนะคะ แล้วก็ดูว่า เอ๊ะมีวิธีไหนนะที่จะทำให้เราทำท่า Plank นะคะ ได้นานยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่รู้สึกบาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะ พอเราโฮท่าค้างท่า Plank เนี่ยไว้ได้นานขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อบริเวณส่วนลำตัวนะคะ แกนกลางลำตัวเนี่ยก็จะได้มีการทำงานมากขึ้น แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะคะ ฝึกเป็นประจำเนี่ยยังจะทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า เทคนิคง่ายๆนะคะที่จะทำให้โฮท่า Plank ได้นานขึ้น โดยที่ไม่มีอาการบาดเจ็บของข้อมือแล้วก็หัวไหล่เนี่ยทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ